นี่ครับผม แคะแซะแงะนี่ครับวันนี้พาแซะ ล้อแม็กครับ ลืมคำพูดหมดไอ้พวกนี้วนทำให้งงครับ เมื่อวานไปส่งหลานมาครับผมยางรั่วกลางทางบนเขาภูพานครับ เขาภูพานเขาปิ้งงูครับทางเลี้ยวคดคดโค้งไปโค้งมา ยางรั่วจริงๆแล้วเรียก1669ก็ได้นะครับผมแต่คราวนี้แค่แซะแงะสักอย่างครับแซะได้แงะได้ครับผมก็เลยจะทำให้ผู้ชมได้ดูว่าวิธีการเปลี่ยนล้อยางมันง่ายนิดเดียว ลองดูครับผมนี่มือ รถโตโยต้าวีโก้เขาแถมทุกคันครับผมนี่ครับข้อต่ออย่างนี้ครับแรกมันก็มาเป็นชิ้นๆอย่างนี้นะครับผมนี่ครับถอดออกได้ครับแล้วผมประกอบเข้าไปมันก็เป็นแบบนี้ครับ นี่ครับ อันนี้คืออุปกรณ์การช่วย เปลี่ยนล้อยาง นี่ครับผมมาดู นี่วิธีการล้อยังไม่ลอยนะครับผมตอนนี้ล้อยังไม่ลอย ก็คือว่า นี่ครับจากเริ่มเลยนะครับผมก็ต้องถอดน็อตก่อนคือคลายน็อตครับคลายน็อตให้มันรู้ตัวว่ามันจะโดนถอด ถอดง่ายๆแบบแค่แงะเยียบ ขึ้นครับ นั่นครับผมเอาตัวตรงข้ามก่อนนะครับตัวตรงข้ามก่อน นี่ครับ ไม่ยากครับ ไม่ต้องใช้เครื่องครับ มาอยู่กลางเขาไม่มีเครื่องครับผม นี่ครับ อันนี้เราคลายแล้วนะครับผม คลายเสร็จไม่ต้องทิ้งดังอย่างผมก็ได้นะครับผมแล้วผมทิ้ง เนี่ยมันดังไปไม่ต้องทิ้งดังอย่างนี้ครับผมเอาแม่แรงใส่ที่ปีกนกรู้จักปีกนกหรือเปล่า ตากล้องช่วยหน่อยครับ ตากล้องช่วยผมหน่อย ปีกนก ไปตรงนี้ครับไปตรงนี้ไปตรงนี้ ไปมางี้ครับไปไปใต้นี้ โอ้เวรกรรมไม่ได้ครับเดี๋ยว นี่นะครับอันนี้ปุ๊บยกนี้ครับผมนี่ แทงเข้ามาครับ ปีกนกนี่ครับปีกนกจะอยู่ใต้ล้อหน้ากระเถิบไปงนหน่อย ปีกนกจะอยู่ นี่ครับข้างล้อหน้านี่ครับอันนี้คือเขาเรียกปีกนกครับ แต่จริงๆแล้วเป็น เหล็กครับ เดี๋ยว อันนี้คือขันให้ตึงสักหน่อยครับเพื่อที่จะดันปีกนกขึ้นครับ นี่ครับ เราก็หมุนให้ตึงทั้งนิดนึง เซตซับเราก็เอาตัวนี้ครับ ใส่เข้าไป อันนี้เขาเรียกว่า อันนี้เขาเรียกตัวขันนะครับผมไม่ใช่ไก่นะครับ ตัวขันไม่แรงครับ เซตซับก็คือตัวนี้ครับนี่ตัวถอดล้อครับมาครับผมมันจะมีรูอยู่ตรงกลางเราก็เสียบเข้าไปครับผมเสียบแล้วเราก็ขึ้นครับระวังจะไปโดนรถนะครับผมเมียตบแน่ครับถอยเข้ามาสักหน่อยครับนี่ครับปั่นปั่นปั่นแล้วไม่ใช่ปั่นอย่างเดียวนะครับดูด้วยว่าหัวมันจะหลุดหรือเปล่าข้างในครับ
ขึ้นอีกขึ้นอีก
มองแล้วโอเคครับผมนี่ขึ้นอีก ตากล้องมีสั่งด้วยครับ
อีก
ให้ถือกล้องอย่างเดียวมันสั่งด้วยฮะ มันไม่เหนื่อยถือกล้องอย่างเดียวฮะ
เอาให้ล้อลอยเลยจะได้ไม่ต้องขันอีกเอาให้ล้อลอยเลย
นี่ครับผม นั่น
อีกหน่อยนึง
เอาซะให้พอครับผม
อ่ะพอแล้วพอ
เหมือนก็ใช้ครับเหมือนก็ใช้ผมฮะ
พอ พอพอ
นี่ครับนี่พอเสร็จเราก็ถอดอันนี้ ที่มีรูเนี่ยตามมา อยู่กับผมครับแคะแซงแงะถอดง่ายๆครับนี่ครับเราคลายแล้วเมื่อกี้นี้
เดี๋ยวแป๊บนึง
คลายน็อตแล้วมาถึงโอเคครับ นี่ครับเราคลายน็อตครับ รวงนี้ครับ รวงอย่างนี้แล้วก็ดูด้วยว่าเมียอยู่ใกล้ๆหรือเปล่ามันจะหลุดไปใส่เขานะครับผมนี่ นี่ครับ ความจริงก็คลายออกมาสักหน่อยเดียวครับ นี่ครับ คลายมาสักหน่อยเดียวครับแล้วเดี๋ยวเรามือหมุนเอาดีกว่าครับเดี๋ยวจะหลุดไปโดนเมียขึ้นเมียก็บ่นเอาครับ ล้อเปลี่ยนล้อง่ายๆครับแค่แต่แง่ครับผม
ก็แม็กติดหัวน็อตล้อ
เมื่อวานผม บนเขาภูพานนะครับที่ยางรั่วครับ ได้ช่วยตัวเองโดยการเปลี่ยนล้อยางใส่อะไหล่ออกมาทีนี้มีคนโทรเข้ามาครับโทรศัพท์ oppo ตัดโป๊ะเลยไม่ได้คลิปครับทีนี้ผมก็มาทำคลิปให้ใหม่เพื่อที่เปลี่ยนล้อยางครับ โอ้งานเข้า
ทีบทีบเทนทีบ
อีก
บนดิ
โอ้ไม่เข้าไม่ หลุดนะ หาตัวช่วยก่อน ระวังระวังระวัง ระวังแม่แรงจะหลุดนะครับผม พอนี่มั้ง หลุดแล้ว โอเคครับผม นี่ครับผมวิธีเอาล้อออกพอล้อออก เอาล้อใส่ครับ ล้อใส่ง่ายๆครับผมนี่ครับ นี่ครับผมล้อใส่ครับ ใส่เข้าไป ใส่มันจะเข้ารูยากสักนิดนึงครับผม นี่ครับเราก็ต้องกิ้งเข้าไปใกล้ๆก่อนนะ นี่เขาเรียกว่าเสือกปลาหมอแต่จริงๆแล้วเรา เสือกล้อครับนี่ เล็งรูให้ตรงครับผมแล้วก็ไอตัวนี้อีกนะครับไอตัวมีรูเนี่ยช่วยงัดนี่ครับแย่ไปใต้ล่างครับงัดขึ้นมา มองไม่เห็นรูไปแล้วครับ เดี๋ยวนะ
ร้อนเหรอ
นี่ครับ ต้องใช้คลึงเอาเหมือนกันครับผม พอคิดว่าเข้าแล้วก็เอาน็อตคาไว้ก่อนครับผม น็อตคาไว้แล้วก็มา ดูล้อดูน็อตอื่นครับ นี่ครับ จริงๆแล้วที่เขาผู้พานเมื่อวานนี้ ผมก็ ถ้าเรียกรถ1669เขาก็มาเปลี่ยนให้ครับ ถ้าเป็นสุภาพสตรีอันตรายที่เปลี่ยวก็ เรียกรถ1669ดีกว่าครับ เขาทำได้ยันเปลี่ยนล้อนะครับเขาช่วยบริการให้ครับ อันนี้เอาแค่พอตึงมือครับ เอาแค่พอตึงมือครับผมนี่ครับ ฝั่งตรงข้ามนะครับผมเอาให้ตรงข้ามอันนี้มันมี5รูครับ ก็เลยต้องเป็นตรงข้ามแบบเฉลียงสักหน่อยครับ นี่ครับผมนี่ ครับนี่ขันเข้าไปครับ นี่ครับ นี่ครับผมขันเข้าไปครับ นี่ครับ ขันเข้าไปครับ ไม่ยากครับผม ทำง่ายๆเอาแค่ตึงมือก่อนนะ นี่ครับ ระวังมันจะหลุดนะครับผมจะโดนรถนะ นี่ครับผม เปลี่ยนยางง่ายๆกับแคะแซะแงะครับผม วิธีทำมันไม่ได้ยากครับ นี่ครับเราให้ตึงมือตึงมือครับ ตรงข้ามตลอดนะครับผม นี่ครับ นี่ครับพอตึงเสร็จไอตัวมีรูครับช่วยถอยให้หน่อยครับตากล้องฮะ ถอยกล้องให้หน่อย โอเคครับเห็นผมแล้วนี่ครับตัวมีรูเหมือนกันเสียบเข้าไปแล้วก็ถอนไม่แรงครับ ถอนไม่แรงครับ สังเกตล้อจะลงฮะ ล้อลงเราก็ปั่นจนแม่แรงออกหมดนะครับผม ออกแม่แรงออกให้หมดเลย
เหมือนกัน
ให้แม่แรงออกมาได้ครับ ให้สามารถดึงแม่แรงออกมาได้ยังดึงไม่ได้ก็หมุนต่อครับ นี่ครับดึงได้แล้วครับดึงออกมาก็จะเป็นลักษณะนี้
ยางอะไรอยู่ใต้รถ
เอาสอดตัวนี้เพื่อมาย้ำน็อตครับอุ้ย โอ้ โดนหัวล้านแคะแซะแงะโดน นี่ครับ นี่ครับใส่เข้าไปเมื่อกี้ตึงมืออันนี้ตึงตีนครับผม ปั๊บปั๊บปั๊บนี่ร้องแล้วครับผม หันไปยันร้อง
อ๋อครับ
นี่ครับผมนี่คือตึงครับ จำให้ดีนะครับผมน็อตตัวไหนขันไปแล้วตัวไหนยังไม่ได้ขัน นี่ครับผม เสร็จพิธีครับผมเปลี่ยนล้อยางง่ายๆครับ แคะแซะแงะครับอ๋อมองไม่เห็นหน้ามืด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  มืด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 ครับ นี่ครับ ผมแคะแซะแงะครับเปลี่ยนยางง่ายๆครับ อย่าลืมกด subscribe กดติดตามนั่นแหละครับ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแคะแซะแงะพากินพาเที่ยว พาหาปลาครับผมนี่มีความรู้ด้วยนะครับผมคิดว่ามีความรู้ช่วยกด subscribe กดติดตามนั่นแหละครับแล้วก็กดแชร์ กดกระดิ่งให้ผมด้วยครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมครับสวัสดีครับ